สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ตัวไอรินขออนุญาตชาวราศีเมถุนทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่ชาวราศีเมถุนจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะการพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปถือว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะ ไปดูกันเลยค่ะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะตัวตนของชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ที่ได้มี หก ถ้วยนะ กับอาร์ทิมิสนะคะ มองว่าช่วงนี้อาจจะมีคนเก่าๆในความสัมพันธ์หรือว่าเพื่อนเก่า คนที่ทำงานเก่าๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาข้องแวะกับคุณได้นะคะ เพราะมีไพ่หกถ้วยขึ้นนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณดูมีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากเข้ามาหา อยากเข้ามาพูดคุยนะ อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของ อ่า ชู้สาวอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนมาติดต่อในเรื่องของการงานนะคะ ชวนคุณไปทำงานหรือมาขอคำแนะนำอะไรต่างๆจากคุณนะ คุณดูแบบว่าดูมีใครอยากล้อมรอบอยากเข้ามาติดต่อด้วยเยอะแยะเลยนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน ในเรื่องของการงานค่ะ มีห้าถ้วยนะ กับเจ้าหญิงคากุยะนะคะ มองว่าคุณดูเหนื่อยกับงาน ดูรู้สึกว่าผิดหวัง ถ้าสมมติว่าคุณมี partner หรือที่ทำงานต่างๆนะคะ มองว่าคุณเหมือนคาดหวังว่าจะให้เพื่อนที่ทำงานหรือว่า partner หรือว่าคนใต้บังคับบัญชาของคุณ คนเหล่านั้นเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ทำงานได้ดั่งใจคุณนะ ทำให้คุณจะต้องเหนื่อย จะต้องรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกว่าเหมือนทำงานตัวคนเดียว คนที่ควรจะช่วยก็หายไป ทำไมไม่ช่วย ทำไมไม่มา เหมือนทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ ในเรื่องของการเงินมีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ กับไพ่กามะ มองว่าการเงินเนี่ยคุณหวังไว้หลายอย่างเลย แต่มันไม่เป็นไปตามหวังค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า อืม อยากได้นั่นอยากได้นี่ หรือเงินที่คุณหวังไว้นะคะ แทนที่จะเป็นไปตามนั้น แต่กลับไม่เป็นไปตามนั้นน่ะทำให้คุณรู้สึกว่า เงินที่คุณรอคอย แล้วคุณไม่ได้รับตามนั้น มันเหมือนกับว่า เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรเล่นงานคุณหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ เกี่ยวกับการเงินนั่นเองค่ะ ต่อไปความรักเราไปดูสองสถานะด้วยกัน คือคนโสดกับคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ คนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ มองว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาพูดคุย มีคนมาเจรจากับคุณนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบ โดนตาต้องใจคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็มาทำความรู้จักนะคะ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อน ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะคะ มองว่าจะทำให้คุณมีความสุขในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่ายังไม่ถึงกับชัดเจน ยังไม่ถึงกับขอเป็นแฟน ยังไม่ถึงกับว่า โอ๊ย คนคนนี้ทำให้ฉันใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่มีความรู้สึกว่าแฮปปี้ มีความสุขดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปไปดูคนมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วกันบ้างค่ะ พลังงานภาพรวมความรักของคนมีคู่ชาวราศีเมถุนนะคะ ได้ไพ่ The Magician มองว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยต่างคิด คิดไม่หยุดเลยนะ ว่าจะต้องไปยังไงต่อกับ เน็ก ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะต้องพูด จะต้องคุย จะต้องทำอย่างไรนะคะ ตัวคุณพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แม้ว่าในหัวของคุณเนี่ยมันมีความเอาแต่ใจ ตัวคุณมีความรู้สึกหลายอย่างมากในตัวของคุณเองนะคะ บางครั้งคุณก็อยากที่จะพูดอะไรตรงๆ แรงๆ หรือบอกเขาไปว่าคุณน้อยใจ คุณงอน คุณเสียใจ คุณไม่ชอบตรงไหนบ้าง แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณเลือกที่จะไม่พูด แม้อยากจะพูดแค่ไหนก็ตามนะคะ มองว่าคุณจะพยายามนิ่ง จะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ ดี ที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ สิ่งที่เขามองคุณค่ะ The Lover สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไม่เหนื่อยเปล่านะ เขารู้ว่าคุณพยายามนิ่ง พยายามที่จะถนอมความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอาไว้ เขามองเห็นคุณเป็นคนรักที่น่ารัก คุณเป็นคนรักที่ดีของเขานะคะ ตัวเขาเอง เป็นไปได้ไหมว่า เขาเนี่ย ยังไม่ เหมือนกับ เคลียร์ตัวเองจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่เนื่องจาก เห็นไพ่นะคะเก้าถ้วยขึ้นมา เก้าถ้วยเหมือนเป็นคนที่ มีความต้องการ หรือมีความ เจ้าชู้เล็กๆ เขาอาจจะคุยกับใครนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของแค่คิดแต่ยังไม่กล้าทำ เพราะเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ King of Cup นะคะ เขายังรู้สึกดีต่อคุณมากๆเลย แม้คุณจะมองว่า เอ๊ะ เขาเนี่ย จับปลาสองมือหรือเปล่านะ เขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะไม่มั่นใจไม่แน่ใจในตัวเขา มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะ เขากังวลใจแล้วเขาก็เครียดมากๆนะคะ นอนไม่หลับเลย คิดเรื่องคุณ คิดเรื่องความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทีไรทำให้เขาเครียด ทำให้เขากุ้ม ทำให้เขาแบบ เหมือนจะทำยังไงต่อนะคะ มีความคิดเยอะมากในช่วงก่อนนอนของเขา ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะต้องไปแบบไหน จะต้องทำอย่างไร เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่คุณจะทำคือคุณจะเริ่มตึงเหมือนกันนะ คุณจะเริ่มแบบบอกในสิ่งที่คุณไม่พอใจ คุณจะสังเกตเขา และเมื่อคุณไม่พอใจมากๆ บางครั้งคุณจะพูดค่ะ คุณจะบอกเลยว่าคุณไม่โอเคในจุดจุดนี้ คุณต้องการแบบนี้แบบนี้นะคะอ่ะไปดูไพ่แนะนำองค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวราศีเมถุนในเดือนเมษายนนี้นะ และเทวดานางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณคือการเดินทางของความรักนะคะ จะต้องมีความสุขระหว่างทางด้วยนะ ช่วงนี้นะคะให้คุณรักษาทัศนคติที่เป็นบวกคิดบวกเข้าไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะปกป้องคุ้มครองรักษาคุณตราบเท่าที่คุณ มีความเชื่อมีความคิดด้านบวก ขอให้คุณรักษาสิ่งดีๆรอบตัวของคุณเอาไว้ พลังงานดีๆจะสามารถดึงดูดพลังงานดีๆให้กับคุณได้ เมื่อไหร่ที่คุณคิดบวกสิ่งดีๆจะก่อตัวรวมกันเข้ามาหาตัวคุณค่ะ จะเร่งสิ่งที่คุณต้องการ ขอให้คุณ มีความสุขระหว่างทางให้ได้นะคะ จอยไปกับมัน มีความสุขปิติไปกับมันนะคะ รักษาอารมณ์ความรื่นเริงความสนุกของคุณเข้าไว้ มั่นใจในตัวเองไว้นะคะ บางครั้งอาจจะต้องแบบ เหมือนใช้เวลานานหน่อยนะ มากกว่าปกติ ไม่ใช่แบบวันนี้เดี๋ยวนี้ที่คุณต้องการนะคะ แต่อย่าสิ้นหวัง ถ้าคุณมีความเชื่อ ถ้าคุณลงมือทำสิ่งที่คุณต้องการจะหลอมรวมทำให้คุณได้รับตามที่คุณปรารถนาค่ะ และนี่คือพลังงานดีๆทั้งหมดของชาวราศีเมถุนนะ อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรัก สวัสดีค่ะและนี่คือพลังงานดีๆทั้งหมดของชาวราศีพฤษภนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันได้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรัก ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปดูที่หน้าไบโอแล้วก็คอนแทคมาได้ สวัสดีค่ะ